เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 นะครับ กับตอนที่ชื่อว่าเลเวล1แล้วกันนะครับ ทีมเลเวล1ทั้งทีมครับ เดี๋ยวเรามาเลือกคู่ต่อสู้กันดีกว่า เอาเป็นอิตาลีแล้วกันครับ ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรเหรียญเลยเนาะก็จัดไปครับ
さあ始めましょう。
ก็มีคนขอเข้ามานะครับว่าให้ผมทำทีมเลเวล1ทั้งทีมนะครับ คือท่าทุกท่าก็ต้องเป็นเลเวล1นะครับผม ท่ายิงสึนามิก็เวล1อย่างเดียว คาเบยาม่าก็ท่าป้องกันเวล1ส่วนไอ้อ้วนนี่ก็เวล1ครับ ส่วนชาโดเอามาไว้กองหลังนะครับผม จะได้ใช้สลาตันดำเตะกลับได้ครับท่าเวล1เอนโดก็เวล1ครับ ท่าโกก็นี่เวล1ครับผม ตัวนี้ก็เวล1เหมือนกัน เทนมะก็เช่นเดียวกันครับ เวล1ทั้งนั้นครับ ไม่ว่าจะท่าแย่งท่ารับหรืออะไรก็ตามนะครับ เวล1ทั้งนั้นครับ นี่ก็ไซส์วินโดว์ครับ เวล1เหมือนกันนะครับผม โกเอนจิก็เป็นอัคคีสลาตันอย่างเดียวเลย อิจิโนเซะ นี่ครับ ลูกเตะกังหันอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็ท่า Flame Dance นะครับ มาเริ่มกันเลย บอกได้คำเดียวเลยครับว่ามันต้องแพ้แน่ๆ ผมมาแพ้แน่ๆ จริงๆ ผมก็ไม่ใช่คนที่จะเล่นเก่งหาเหวอะไรนะ ที่แบบชนะมาได้มันก็เพราะแบบ มีคอมโบนิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็เป็นพวกตัวละครที่มีท่าฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างนี้เนาะ ดูก่อนครับว่าตัวอะไรมันประเดิมได้เลย น่ะ เฮ้ย ผมรู้สึกว่าออฟฟิอุสมันรู้สึกจะเก่งๆไงไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวนะ โอเคครับซึนามิซึนามิ นี่แน่ยิงเลย สึนามิบูส อ่ะเฮ้ย นี่แหละยิงไปแล้วประเดิมครับ ต่อด้วยไซส์วินโดว์ครับ โอ้โห ลูกเตะงู ไป โอ้โห แม่งใช้ท่า3รับเลย กำแพงยักษ์สา โอ้โห ว่าแล้วไม่ แม่ง เนี่ยยิงอย่างเงี้ย เฮ้ย ใจเย็นดิ โอ้โห โอ้โห ลูกเตะสะท้อนมายา แม่งเอ้ย ยิงจากตรงนี้ผมยังกลัวเลยจริงๆ ผมว่าผมเสร็จแล้วล่ะ ประตูแรกแม่งได้แล้ว หัดเทวะ เอ้ยรับได้เฉยว่ะ โอ้โหฟุกชิบหาย เอ้ยอย่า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  โอเคโอเคบอลมา จิโนเซ่ครับ มา โอเคยิงใกล้ๆเลยนี่แหละตรงนี้แหละ ลูกเตะกังหัน แม่งดูเหมือนแรงมากแต่กากสุดๆ กำแพงยักษ์สา ไชโดเราก็ต้องร่วมยิงด้วยครับ มันก็มีวิธีอยู่นะที่ท่าเราน้อยอย่างเงี้ยถ้าเรามีแต่เวลหนึ่งเดี๋ยวถ้ามีแต่ท่ากากๆอะไรเงี้ย เราก็นำยิงเข้าไว้ครับ โอ้โหกำแพงอะไรวะ มันเป็นแผนครับเพื่อให้คู่ต่อสู้พลังหมดนั่นเอง เทนมะ นี่แหละไม่ล้ำหน้าด้วย นี่แหละนี่เลย มาร์คควิน ความเร็วลมมาร์ค อ่ะเฮ้ย โหย ถ้ามันใช้ท่า3เนี่ย มันรับได้แน่นอนครับแต่ถ้ามันใช้ท่า2รับเนี่ย คือเราจะแบบมีสิทธิ์ลุ้นนิดนึงนะครับ บอลมา คุณโกนจิไปอยู่ข้างหน้าเลยมึงอะ โกนจิหนีไปไหนวะเล่นคอมโบ โอ้โหไซวินโดครับ โกนจิโอเคครับได้อยู่อาคีสลาตัน ท่า2ครับเอ้ยมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์อยู่ มีสิทธิ์ครับ เป็นไงเล่า สุดยอดมากครับ แล้วต้องเล่นคอมโบครับ และตอนนี้เราก็ได้เปรียบอยู่ตรงที่ท่ามันหมดแล้วเราต้องรีบกระหน่ำยิงเข้าไว้ครับ ยิงแม่งจากตรงนี้เลย side window โดนงูฉกแน่พวกมึงโอ้โหท่าแม่งมาจากไหนวะ เมื่อกี้มันหมดไปแล้วนี่หลอดมันเกลี้ยงเลยอ่ะ โอเคครับท่ามันก็ยังแบบ หน่อมแนมแล้ว เฮ้ยเอาบอลมา โอเค ดีแหละ ถ้ายิงไกลอีกหนึ่งลูกครับ ลูกเตะป่า เหมือนจะแรงโอ้โหแม่ง มีท่าสองได้ไงวะ แตก แตกดีมาก แจ๋วครับ แม่งคาดหน้าผากเหมือนอิสบาสลาตันอิบราฮิโมวิชเลยครับ สมัยอยู่บาร์เซโลนาอะไรอย่างงี้โหยเฮียคนละเกมแล้ว
オルフェンスボールで試合再開です。
มาเตะเลยมึงอ่ะเอาบอลมาเอาบอลมาโอ้โหอะไรวะ โอจิโอเคครับ โอ้โหเฮียแม่งไอเปียกสไลด์มาได้ไงวะ โอเคไม่ล้ำหน้าครับ ยิงเข้าไว้ สโลแกนของเราต้องยิงเข้าไว้ ลูกเตะกังหัน โอ้โหท่าสามอีกแล้วมันมีท่าได้ไงวะ โอ้โห ห่าแม่งทุบซะ โอ้โหเทนมาตัดบอลเทนมาพีคมากครับเกมนี้เทนมาโคตรพีค แต่ไม่พีคเท่าโกเอนจิเว้ย อาคีสลาตัน โดนโอ้โหท่าสองอะไรวะ แตกเลย รับได้ ที่จริงโจ๊กเกอร์ของเราคือเทนมานะครับ โอ้โหโอ้โหไกลไปแล้ว ไกลไปแล้ว นี่แหละ เอาบอลไว้ได้ โอเค มันต้องอย่างนี้สิ The Wall เยี่ยมมาก side window มาแล้วครับ มีใครจะต่อเนื่องให้เราได้บ้างวะ ไม่มีเลยอ่ะต้องยิงครับ Side window โอ้ยกำแพง เอาบอลมาก่อนเกมมันต้องเป็นของเราทั้งเกมครับสโลแกนโอ้โหอะไรวะ โอ้โหเวลาสวรรค์ไอ้เปียกนี่มีได้ไงวะ อันนี้นะผมเจอและสาวดุนนี่หว่าใช่ไหมพอ FFI ตอนนี้มันไม่สามารถเอาผู้หญิงลงมาเล่นได้ เฮ้ยโอ้ยอย่าให้วิดีโอนะเว้ย ไปแล้วชาโดว์ลงไปลุยเองครับ สลาตันดำ โอเค เสร็จ ประตูที่3ครับ เยี่ยมมากชาโดว์เป็นแบล็กที่สุดยอดมาก
試合再開です。さあ追いつけるか。
เรายังไว้ใจไม่ได้ครับ ทุกอย่างโอ้โหนี่ไงวิดีโอ นี่ อ๋อหมดครึ่งแรกครับ เอาล่ะเราก็นำออฟฟิอุสมาแล้วครับ3-0นะครับ ดูกันว่า เปลี่ยนตัวดีไหมว่าเอาใครลงได้บ้าง อัลฟาแล้วกันครับ เฟเลย โอเคครับแล้วก็เปลี่ยนตัว2ตัวนะ เริ่มกันเลย เอ้ย ไอ้ใจเย็น พีคเหรอพีคเหรอโอ้ยเหี้ยพีคแล้วเริ่มพีคแล้วโอ้ย โอ้ยเราก็พีคครับ โอเคโกนจีไปข้างหน้าเลย โกนจีไปข้างหน้าสิโอเค ไซส์วินโดว์ นี่ อัคคีสลาตันครับไฟเยอร์ทอร์นาโด มีสิทธิ์อยู่ไหมโอ้ไม่มีสิทธิ์แล้ว กำแพง ยักษ์สามหากาฬ <laughs> หา เห็นมาอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไม่ทัน โอ้ยโอดินซอส โอ้โหเต็มเต็มเลยอย่างนี้เสียประตู หัตเทวะไม่มีทางรับโอดินซอสได้แน่ กระเด็นเลย เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โจ๊กเกอร์เราคือเทนมาครับ นี่แหละ เซอร์อาร์เธอร์ มิกซิทานอาร์เธอร์ อะไร นี่เลย มาร์คควิน นี่โหมาถึงก็ยิงได้นะครับมิกทียิงได้เลย เยี่ยมมาก
試合再開です。
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จะมาหาว่ากูโกงไม่ได้นะครับ นี่กูเล่นเต็มที่สุดๆเท่านั้นแหละ มักควิน นี่ความเร็วลงมาร์คโอ้โหท่าสามมันมาได้ไงวะ ท่าแม่งเต็มเร็วไปปะ มึงเจ๋งมาก แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคครับ กำแพงเมืองจีนใช่ไหม เหมือนจะใช่นะ มาร์คฟินกูอยู่ไหนน่ะ แดกซะ เป็นไง เป็นไง เยี่ยมมากเทนมะ เราไม่ได้มีแค่เทนมานะครับที่เป็นโจ๊กเกอร์ของเรา เรายังมีเฟย์ด้วย เม็กซิกันบิ๊ก นี่เลย แพนเทอร์แรบบิท ฮ่าฮ่าเจอกระต่ายไปหน่อย ลูกยิงกระต่าย แม่งก็รับได้ตามเคย น่าอิจฉาจริงนะใช้ท่าสุดยอดกันทั้งนั้นเลยเนี่ยฮะ นี่ก็ได้ แดกซะ ต่อด้วยท่าอะไรต้อง side window ใช่ไหม เจ๋งครับ โอ้โห ติดไอ้เหี้ย โอ้โห กูจะลุ้นสักหน่อยเหอะ Gigantic Hole โอเคท่ามันก็ลดไปเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไร ถือว่าคุ้มกันอยู่ เฮ้ย เทนม้าหมดแล้วว่ะ โอเค โอเค ดีมาก กวนจีไปข้างหน้าเลยมึงอะ เดี๋ยวอัลฟาจะส่งบอลไปให้ โอเค ตรงนั้นแหละ คำสั่งยิง 0-1 ดีมาก จัดไปที่โกนจีคุง อาคีสลาตัน ดีครับ แตกแล้วอย่างเงี้ย สภาพเนี้ยแตกแน่นอน เฮ้ย โอ้โห อะไร สวยครับ อือหือ อือหือ สวยครับ ตอนนี้สวย สวย สวยแล้ว สวยแล้ว โอ้โห สวย แม่งซัดโอดินซอสมาซะ
よし、決まったな。さあ、キックオフで試合再開です。さあ、どう攻めんのか。
เป็นไรเราเอาคืนได้เนาะเฟย์ใช่ไหม
決める。
ก็ตาย โอเคถ้ามันหมดพอดี เสร็จละอย่างนี้ดีมาก 6-2 ครับ
よし、決まったぞ。
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก นี่แน่ สึนามิจะยิงไกลแล้ว เอาไปกิน สึนามิบูท โอ้โหใส่วินโดว์พอดีเลย งูเลื้อยเลื้อยเลื้อยฉกมันซะเอาให้มันตายไปเลย โอ้ยกำแพงยักษ์สาแม่ง ท่าแม่งสุดยอดจริงๆสไลด์มาดิโอ้โหเป็นไงความพีคครับความพีค เอ้ยอะไร เฮ้ยสวยครับสวยโอเคโอเคยังได้อยู่ โอ้ยอ้วนนี้แม่งไม่เก่งเลย อะไรวะ โอ้โหมาเป็นเมโลดี้เลย อะไรไอ้ จะเปียกต้องเจอนี่เดอะวอลแพ้อีกแล้ว โอ้เวลาสวรรค์ โอ้โห โอ้โหกระเด็น เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเอ้ยโอเคเทนมะ อ๋อเออสุดยอด เอ้ยกระเด็นสิเป็นไงล่ะเจอลมไปหน่อย อะไรโอ้โหเพิ่งแย่งบอลมาได้ โอ้สปาร์ค อะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหเริ่มรั่วแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยโอ้โหพีคมาก เดี๋ยวเราส่งบอลไปข้างหน้าเลย สึนามิครับสึนามิจะยิงจากตรงกลางเลย เพื่อให้อัคคีสลาตันได้ผลด้วยนี่แหละ คอมโบน้ำกับไฟ สึนามิบูส แนวดี อัคคีสลาตัน โอ้มันลุ้นไม่ได้เลยเพราะมันใช้ท่า3อ่ะ โอ้โหก็ต้องรับได้สิจริงปะ เฮ้ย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  โอเคยิงไปเลย Side window เนี่ยก็ลุ้นไม่ได้ครับเป็นท่าเวล1เจอ2ตรงๆอย่างนี้ ต้องเล่น combo ครับ ไม่งั้นไม่เข้าหรอก อะไรอะไรทำไร ดูเอนโดเอ้ยโหเอนโดท่าไม่เต็ม งั้นนี่ยิงไกลเลยยิงจากประตู <laughs> ยิงจากประตูครับส่งบอลโอเคครับแล้วก็ชนะนะเวลาหมดครับชนะมาได้6-2กับทีมเลเวล1ทั้งทีมครับ ก็ ถ้าไม่เล่นเต็มที่ก็ชนะไม่ได้ครับเราต้องเล่น combo ด้วยแล้วก็ ล่อให้ศัตรูพลังการรับบอลหมดนั่นเองนะครับ เอาล่ะ สำหรับวันนี้ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับดูคลิปย้อนหลังตัวไอมุมบนด้านขวาหรือหลังคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ